สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมามาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม SirMikey กับตัวหอยระทมหรือว่าตอนนี้เป็นหอยพิฆาตศัตรูอยู่นะครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราจะไป อ่า map ฟาร์มแบบใหม่นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาพร้อมกับ Warlock Class สามเลยทีเดียวนะครับผม map ฟาร์มแบบนี้ชื่อว่าตะวันพลบจันฉายสีเลือดนะครับผมโอ้โหนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิธีการเข้าเนี่ยเป็นยังไงครับผมมาฮะ เอาครับให้เปิดหน้าต่าง Inventory ขึ้นมาหรือว่าหน้าต่างช่องเก็บของเราแล้วก็ไปที่ Dragon Express นะครับผมไปที่ช่องกล่องแห่งดวงตะวันนะฮะจะมีลูกแก้วจันฉายสีเลือดนะครับลูกละสิบโกนะครับผมให้กดซื้อมาเลยนะนี่ผมซื้อมาแล้วนะผมจะซื้อเก็บอีกลูกละกันนะครับผม แล้วก็ dungeon เกาะตะวันพบจันฉายสีเลือดนี้จะเปิดตามเวลานะครับเป็นเวลาสามช่วงด้วยกันนะครับบ่ายสามนะครับหกโมงเย็นแล้วก็สี่ทุ่มนะฮะโดยแต่ละช่วงเวลาเนี่ยจะเปิด สองชั่วโมงเท่านั้นนะครับก็คือบ่ายสามถึงห้าโมงนะฮะแล้วก็หกโมงถึงสองทุ่มแล้วก็ไปทีสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับผมตอนนี้นะครับเป็นเวลาสี่โมงกว่านะครับผมจะเข้าพอดีนะฮะโอเคผมมีกุญแจเข้าแล้วแล้วครับแล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะฮะไอคอนดาบไขว้นะฮะตรงนี้นะครับนี่เลยเข้าไปเลยฮะ เราก็จะวาร์ปไปเลยครับผม ต้องบอกว่าไม่ใช่เกาะตะวันพบจันฉายนะฮะเป็นจันฉายสีเลือดนะครับผมซึ่งตะวันพบจันฉายเนี่ยเราสามารถเดินทางมาเองได้นะฮะแต่ว่าจันฉายสีเลือดเนี่ยเราต้องทำการซื้อกุญแจแล้วกดเข้านะครับ เป็น map ใหม่ที่อัปเดตมาพร้อมกับ Warlock Class สามนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูว่า จะโหดจะเหี้ยมแค่ไหนครับมอนในนั้นนะครับผม ซึ่งก็เป็นจุดฟาร์มจุดใหม่นะฮะแล้วก็สามารถตีกันเองได้ด้วยนะฮะก็ต้องระวังเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่แบบฟาร์มฟาร์มอยู่แล้วโดนหวดร่วงนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ พี เค นั่นเองนะครับผมแต่ว่าเราถ้าเราสามารถอยู่ได้เนี่ยเราสามารถฟาร์มของได้ เอาละครับเข้ามาแล้วนะครับกับเกาะตะวันพลบจันฉายสีเลือดนะครับผมนะฮะตอนเข้ามาตอนแรกเนี่ยก็เข้าประตูมานะฮะแต่ถ้ายังเข้าไม่ได้เพราะว่าคนเต็มเนี่ยให้แนะนำให้กดเข้าเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าได้เองนะครับเพราะว่าจะมีคนเข้าออกตลอดเวลาเอาละครับเราจะมาอธิบายก่อนนะครับซึ่งในใน map นี้นะฮะจะ drop กุญแจเราก็กล่องนะครับผมซึ่งกุญแจจันฉายสีเลือดเนี่ยจะ drop จาก monster ทั่วไปเลยนะครับผมกล่องจันฉายสีเลือดเนี่ยก็ drop จากมอนทั่วไปเหมือนกันนะครับแล้วก็กล่องจันฉายสีเลือดขั้นสูงเนี่ยมอนทั่วไปเช่นกันนะครับส่วนจะเป็นกล่องจันฉายสีเลือดชั้นยอดกับมังกรพิษอินทรนินเนี่ยจะ drop จากเจ้ามังกรพิษเท่านั้นนะครับผมก็คือ monster ประเภทขั้นสูงนั่นเองนะครับผมประเภทบอสอะไรอย่างนี้เลยนะฮะซึ่งเราก็ต้องระวังหน่อยนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าในแบบนี้สามารถตีกันเองได้ด้วยนะครับซึ่งของในกล่องเนี่ยก็จะเป็นของที่ใช้สำหรับฟาร์มนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปเจอ monster อะไรยังไงบ้างครับผม
แทรกเข้าช่องแคบ
มันนี่มีมอน เลือดล้านเดียวมั้งเหรอ โอ้
โอ้แม่สาวน้อย
โอ้ตัวนั้นเรืองแสงมาเลยผมคิดว่ามันน่าจะ
เลือดเธอร้อยหกสิบล้านเลยเหรอ
โอ้เจอคนแล้ว เจอ
ฆ่ามันพี่ฆ่ามันจะได้เข้า
เจอหนึ่งคนแล้ว
หัวแตก
เรามาดูครับ ดูคนคนนี้ฟาร์มมอนครับ โอ้เขาฟันเร็วจังวะ เขาโดนต่อยไปแล้วครับผม เขาโดนเตะครับ แล้วตอนนี้เขากำลังสู้กับยังไม่หยุดยั้ง เฮ้ยผมอยากฟันแรงมั้งวะ
ไง มีคนพื้นที่แล้วว่าไล่คนให้หน่อยแสดงว่าแนวมันเต็มใช่ไหม
<laughs>
ไล่คนให้หน่อยเข้าไม่ได้
ปัญหาคือคิดว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่า <laughs> หรอ ก็ไม่น่าจะสู้ได้นะ แต่เขาก็ไม่ทำอะไรผมนะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ไปกันหมดเลยอะทำไมเราไม่ได้ไปอะอะไร
ปรากฏโดนแบนปั๊มปั๊มเกินเอา
มันตีกันได้ไหม อันนี้ไม่รู้จริงว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ มันจะตายละ มันจะตายละ
นี่ไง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 เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
ตีได้ไหม
วอ
파티에 지원했습 니다.
เฮ้ยชวนได้เหรอวะ เอาดิ เอาตัวไหนก่อนดีกว่า
เซ็งเลยไปกัน
ระหว่างรอมิลลี่เนี่ย
ไม่ต้องรอแล้ว
เฮ้ย ผมรอคุณอยู่นะ
ไม่งอนแล้วงอน
รออยู่เนี่ย มา เอาว่ะ เฮ้ย มันมีชุดแล้วมันเร็วขึ้นเยอะเลย ถ้ามีมิลลี่นี่น่าจะแป๊บเดียวตายอ่ะ มิลลี่ความหวังอยู่ที่เธอ
แป๊บ เข้าไปยืนดูก่อน
เอางี้ป่ะ เจอคนชูจัดเลยป่ะ ฆ่าพวกมิลลี่เข้าได้ มันเข้าได้จริงเหรอวะคือ
ความคิดดีพี่
คือเวลาตายแล้วมันจะหลุดออกไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หรือมันจะเกิดที่ได้
เป็นไปได้พี่
มันไม่น่าจะแบบ
คนเกิดอาจจะแบบว่า
ตายแล้วแบบตายเลยนะ
ต้องลองพี่
อ่ะฆ่าพี่ไม้เลย
แล้วถ้าเราหลุดไปเข้าใหม่เนี่ย คือหนักเลยนะ ตรงนั้น ตรงนั้น ตรงนั้น
จริงนะดูพื้นที่แบบตีกรูให้พวกมึงได้เข้าสิ เอาละครับมีสงครามครับ
กี่คนแล้วตรงนั้นอะเออ มาดิวะ เวลาลงบอสมันน่าจะมีแบบออโต้อย่างงี้มั้งนะรู้สึกดีจัง Warden ไอ้ที่ไอ้ดาบใหญ่คือ Warden ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
มันคือตัวแทงเหรอ
มันเกิดมาเพื่อแทงครับพี่
คือแทงดีกว่าไอ้ดาบกระบี่กอะ
มันมีมีมีโซเบิร์นครับแล้วก็มี
อ๋อ มันมีโซเบิร์นส่วนตัวใช่
พื้นที่ ใช่พี่
ไม่มีรีบมาอย่างวะ
มีคนละอย่าง
<laughs> คีย์บอร์ดหลุดไปแล้วด้วยนะ
กดอยู่ แบบ ถ้ามีคนมาเกิดอะ คนก็ขึ้นมา
เนี่ยผมก็ไม่ได้เจอคนนะเว้ยมันไปอยู่ตรงไหนกันวะ มันต้องแบบกี่คนเดี๋ยวก่อนก่อนนึงอะ
อันนี้มันมีแนวไหมอะ บอกไหมว่า
ไม่เห็นจะมี channel หรือมีเหรอ
มันหมดเวลาไหม
มันหมดเวลาสองทุ่มอ่ะอีกครึ่งชั่วโมง
แค่ไปเลยไปก่อนเลย
<laughs> เอางี้มิลลี่อ่ะกดไอหาอะไรแทรก W ค้างไว้แล้วก็ไปขี้
นี่ไง
กี่ขี้เยอะตดไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว แทรกแล้วแทรกเลย
อ๋อแทรกแล้วใช่ไหมนั่งกอดอกรอเลย
ยืน
เฮ้ยมาแล้วว่ะได้อะไรมาวะ กล่องจันฉายสีเลือดโอ้โหก็จะ drop ให้กูนี้ ตีคนเดียวบอกเลยนะไม่ drop นี่แม่ง หัวเสียเฮ้ยตรงนั้นน่าจะมีคนว่ะนี่ไงไอตัวนี้ที่ที่พี่เจอ
โหดไหมโหดไหมโหดไหมชื่ออะไรวะดูชื่อก่อน
ดูดูมันก็โหดอยู่นะมันตีคนเดียวนะ
ใจเย็น
มันมีสแตนด้วยว่ะ
แลมเบล ยูฟอสแล้วเราเปิดตีเปิดไงพี่
ตีจริงเหรอ
ต้องร้องมันต้องร้องแล้วไงหัวแดงแล้วหัวแดงแล้วจับ
โอ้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 
เอาเหรอ
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยัง
เอา
เอามีคนเข้าไปแทนเราอ่ะ
ตายเลย
โอ้ยเข้าไม่ทัน
เอา
ไง
ไอ้ชูว่าเอาจริง
มีคนโอ้โหเข้าไม่ได้
เปลี่ยนหัวแดงยังอ่ะ
งั้นเอาคนต่อไปเดี๋ยวมันเจอคนต่อไป
มีคนต่อไปได้ แน่ เสียรออยู่หน้าประตูละ
คนไหนดีกว่า
เปลี่ยนของก่อน
คือมันน่าจะตามคิวนะไอคนที่ชนประตูก่อนมันน่าจะแบบได้เข้าก่อนแม่งเสือกสุ่มไหมฮะ
นั่นสิ
เหมือนที่พี่มาแบบก็กูกาชาได้คนแรกอะ มาพร้อมๆกันเลยเทะ นี่เลือดกี่ล้านมาเนี่ยเฮ้ย โอ้สามร้อยสิบสองล้าน ล้มไปดิล้มไปดิ มันก็แค่มอนกากๆที่เลือดเยอะเฉยๆมีอะไรไหมไม่มีอะไรเหรอ
เอาวิ่งหาคนจะได้พี่
เฮ้ยไหนอะ
เอ้ยใจเย็นนะ
แล้วเห็นแล้วแล้วเห็นเปลี่ยนเดี๋ยวออกมีมี
มีเหรอ คนเดิมเหรอ
คนเดิมพอไม่รู้คนเดิมก็โดนเลย
เฮ้ยคนเดิมว่ะ
คนเดิมเอาเอาเลยไม่ไม่เอาวะ
เฮ้ยแต่มัน มันก็ไม่หลุดนี่
ไม่ใช่
อย่าเลย
โว้พี่ชิบหายอยู่ยุ่งกับมันพี่
อย่าเลย
อะไรนะ
อย่าไปยุ่งกับมัน
มันมีอะไรนะ
โอ้ครับพี่ปล่อยเขาไปเถอะครับ
ไม่งั้นคนที่หลุดจะเป็นพี่
ชื่อแบบดูชื่อแบบตีติดคนเดี๋ยวซวยพี่
มีโล่ ทำไมมันเก่งออกมากินนะ
โอ้โหอย่างโหดพี่อย่างโหด
คนไม่มีเลย นี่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 
แป๊บนึงพี่ดูชื่อเขาก่อน
เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ปืนนี่ปืนเบิร์ดคำซีว่าโอ้โหนี่แรงอยู่พี่เราต้องหลอย
แต่ละคน
และ
โอ้ยเอาจะเอาวะพี่
เฮ้ยมีสองคนนะเฮ้ย
ผมไม่รู้จักเขาได้อยู่
คนเดียวคนเดียว
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้รู้จักกันไม่ได้นี่ไม่รู้จัก เอาไหมพี่ลองไหม
แล้วแต่เราพี่ต้องเปิดได้ปะเนี่ย
ไม่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวมิลลี่กดเข้านะแต่เดี๋ยวถ้าผมตายมิลลี่ก็เข้าไงปะเก๋ปะ
ไม่เอา
ยังยังไอชิบหายวิ่งมาใส่กูแล้ว
อ้าวเออทำไมวิ่งมา
ยังยังยังพี่มัน
สงสาร
ทำไมถ้ามันยืนนิ่งอ่ะพี่ว่ามันกด auto อยู่
พี่ยืนนิ่งมาพี่ยืนนิ่งมาเฮ้ย auto auto มาจับเลยจับเลย
ถ้า auto เนี่ยเรา
เออแบบนี้แหละใช่
เอาดีโบดี อ้าว
เอาชิบหายมันไปไหนอะตายแล้วอ๋อตายแล้วเย้รอดรอด
มันตายไง
เฮ้ย
รอด
คนเข้า เฮ้ยเจอ
เออ
โอ้
สิ้นหวัง
น้ำตาริน
เฮ้ยแม่โอ้โหคนคนส่งมาเกิดคือหน้าเต็มหน้าวาร์ปเลยค่ะเอ้ยเขาได้แล้ว
เอ้ยไม่ต้องฆ่าคนแล้วดิ
ไอ้ใหญ่ รวมกัน
เข้าแล้วคนระวังหลังด้วย
คือคุณคุณนะ นี่ใครฆ่าเรา
อยู่ตรงไหนกันน่ะ
ชื่อคุณคุ้นนะนะ
บอท ตีมันเองผมไม่รู้เรื่อง
มีชุดซอนชื้อมีอะไรเกิดมีอะไรเกิด
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
มึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้าไปแล้ว
เฮ้ยมันไอ้มังกรนั่นไงไอ้คือมันคือบอสด้วย มันจะ drop กล่อง กล่องขั้นสูง แล้วมันเกิดตรงไหนอ่ะ ปรากฏตัวที่ทางตะวันพบจันฉายสีเลือด ตะวันพบจันฉายสีเลือดก็อยู่ฝั่งขวาสิวะ
มอนหนักเลยมันเกิดมันมอนหายหมดเลย
เฮ้ยผมว่าตรงนี้แหละแถวนี้เฮ้ยเจอคนเดียวว่ะ
เอาพี่ไม้ไปไหน
เดี๋ยวดูชื่อก่อน คนเมื่อกี้เราฆ่าหรือเปล่า
เนี่ยเดี๋ยวบอสน่าจะเกิดตรงนี้แหละ
เอออยู่ตรงกลางหรือเปล่าเออตรงกลางหรือเปล่า เอา
อยู่บนรั้ว
เมื่อกี้เห็นสองคนนะมายืนยืนเป็นตี้อยู่เอ้ามันเปิดพีพีปะเนี่ย
เอาเอาพี่ไม้
มันตีผมอยู่
เอ้ยเอ้ย
ไปหาแล้ว
เปิดตรงไหนอะต้องเปิดด้วยไหมอะ
ข้างหลังอ่ะ
เปิดตรงไหนวะ
อ่ะ control T มั้ง
เอาชิบหาย
บิน เรียบร้อย
ตายเหรอ
เฮ้ยเอาตายกันหมด
ไป
เนี่ยไอ้กังฟูที่อุตส่าห์ฆ่าแล้วให้มันเข้าไปมันทำกับเราแบบนี้เหรอวะ นายได้เข้า เพราะว่าไอ้ดาบใหญ่มันฆ่าคนให้นายเข้าไปเลยนะเว้ย
파티 원이 사망했습니다.
แล้วก็อย่าลืมนะครับพื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นพื้นที่ฟรี พี เค นะฮะถ้าเกิดว่าเจอผู้เล่นเนี่ยถ้าว่าผู้เล่นเขาหมั่นไส้เราเนี่ยเราอาจจะโดนตบร่วงคาการฟาร์มได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังหน่อยเช่นกันนะครับผมปิดท้ายด้วยโปรโมชั่นนะครับแลกแจกแถมนะครับผมแลก diamond วันนี้นะครับฟรีกล่องมังกรล้ำค่าวิจิตรนะครับผมซึ่งกล่องมังกรล้ำค่าวิจิตรเนี่ยเป็นชุดแฟชั่นสวยๆนะฮะซึ่งโปรโมชั่นนี้นะครับจะต้องเติมที่เว็บเติมเกม ดอท คอม เท่านั้นนะครับผมต้องเติมในราคาที่กำหนดเท่านั้นนะครับถ้าเราเติม ห้าพัน ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถรับสิทธิ์อื่นได้นะครับผมซึ่ง โปรโมชั่นเนี่ยจะมีตั้งแต่ ห้าพัน diamond นะครับ หนึ่งหมื่น diamond แล้วก็ สามหมื่น สามแสน diamond นะครับผมของรางวัลแต่ละค่าการเติมเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับผมแล้วก็สุด ตัวอย่างเซตมังกรวิจิตรเนี่ยก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวสำหรับสายสะสมนะครับก็อย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะครับผม อัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยคือ หนึ่งหมื่น diamond นะครับเท่ากับหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมต้องเติมเกมที่เว็บเติมเกม ดอท คอม เท่านั้นนะครับผมสามารถรับได้มากสุดถึงห้าสิบกล่องด้วยกันนะครับผมโอ้เราเจ้าฮองมูลทั้งหลายนะครับอย่าลืมนะครับผมแลก diamond ที่เว็บเติมเกม ดอท คอม นะครับ โอเคตอนส่วนตัวผมเนี่ยผมต้องขอไปลองฟาร์มดูก่อนนะขอตัวลาไปก่อนนะกับผมนะครับหอยระทมหรือว่าหอยพิฆาตศัตรูนะฮะตอนนี้อยู่ที่เกาะตะวันพบจันฉายสีเลือดก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะฮะเดี๋ยวถ้าหมดเวลารอบนี้นะครับผมจะไปรอรอบต่อไปนะครับผมโอเคขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย